ที่ไหน
อืม
มันพันยังบ่
อืมไม่ได้พัน
เออ ตกที่ไพ่แจ้งแล้ว
อืมหนาวเนาะ
คืนฝนตกมืดคือ
หนาว
คนอื่นได้นะพาน พานป้า ฝนตกมืดคืนคืนโอ้ย ไหน ตื่นแล้วบ่ เอาสวัสดีตอนเช้าๆอีกผมแม่พี่น้องเรายังใช้ชีวิตอยู่ในป่าอีกคืนหนึ่งเมื่อคืนนี่เจอฝนตกเบิดคืนคืนนี่ ทีมงานเราหากันนอนประมาณตอนตีสามแหละก็นอน มันสิความไปหาอยู่หากินเบื้องนั้นน้ำน้ำห้วยมากมันไปบ่ได้บาด หรือว่าได้พานได้พาน ไปไหน
อืม
โอ้แจ้งแล้วไปไปได้เข่ามาบ่
อ้าว
มาสักกะบังเนาะ
อืม บางใหญ่รถ
เออคอยสิหุ้งเขาเจ้าดอกคอย <laughs> แต่ก็ยังไข่อยู่พี่น้องเพราะว่า เมื่อคืนนี่ ได้ปลาหลายเติบเมื่อคืนนี่ก็ได้ สิได้กินตอนนั้นแหละ หลังจากเขากินข้าวกินน้ำแล้ว ครับฝนบ่ตกเขาสิเลาะขึ้นเทิงลองเบิ่ง
หายจะโดย
แล้วสิเป็นอะไร งานเขาลุกนะ
เราปวดว่ามันนำ
ฝนตก เมื่อคืนนี่ตีสามตีสี่จะได้รับ
อ๋อ
เอ
ทำมันเห็ดซ้ำนี่ยังบ่เช้าโอ้ เมื่ออะไรแล้วเนาะ
อืม
คน
เอาแล้ว
<laughs>
แล้วคน
ฮะ ตกอยู่แต่บ่แห้งคำๆไม่ตก ไม่แต่เขาเห็ดบอลอยู่กันครับ ตัดไม้กาดนี่บอก อากาศเฮาบอกพยาสบายเฮา หิวเข่าเมื่อคืนนี่เนาะ <laughs> โค้งเข่าก่อน โอ้เออนั่นนั่น จำได้จำได้
นี่นะ
พลิกแล้วพลิกแล้ว
เออเออ
ฝนตกเมื่อคืนสิบอกบ่
อืม
เพราะว่าที่ลบห้องเขาเมื่อคืนนี่ฝนตกไผ่อย่างงี้เอ้ยยากอะ มันเห็นผู้นึงจมมาหิวเขาแล้วไผ่ขึ้นแล้วเขา เฮาหุงเขานี่ <coughs> ตับอิดเฮาดังไผ่แห้งเฮาต้มก่อน หลังจากนั้นเฮาก็ถอกน้ำออกแล้วนี่ มาปรุงใส่ขี้เถ้ามันเรียกว่าทานมันนี่ มันต่างกันได้คน คนหุงหม้อไฟผ่าเนาะ
ต่างกันนะ
หุงหม้อไฟผ่าเสียบใส่โหลดอันนี้ต่างได้นี่ <laughs> อ้าวพี่น้องผู้ลังคนก็สิเป็นแหละหุงเขาอยู่ป่านี่ ผู้ลังคนก็บ่เป็นเนาะ
เออ
<coughs> แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยนี่ เมื่อคืนนี่ นี่ เอาขั่วไว้หลายตายต่อยังไง เอากระหงเขาถาทีมงานได้พาดเฮายังไปซีดเบ็ดอยู่สองคน มาเมื่อคืนนี่พี่น้องทาว่าบ่มีหมองบ่มีหยังนี่แสดงว่าหิวข้าวหิวอาหารว่าไงซะ <laughs> นี่ยังไข่เนาะ ถ้าพ้นบ่ตกน้ำบ่มากขึ้นนี่ได้ได้กว่านี้อันนี้ก็สมควรอยู่ ไผ่ย่ำพ้นพ่ออยู่เนาะ เอาลามปลาเนาะ ลามปลา
ยา
ถ้าพ้นบ่ตกได้ได้กว่านี้นะพ้นมันตกขึ้น เขาไปรออากาศนะ มีกระถางเนาะตัวนึงนะ มันไปเขียดตัวใหญ่ๆนะเขียดตัวอวด วู้เฮงนี่เนาะขันโศกสัตว์ใหญ่เด้อวะ <laughs> เอาถ้าหุงเขาแล้วจังสิลามปลาบาดนี้ อืมลามปลาคัก ปิ้งปลา
Nó nòng rửa đầu từng ta trả thế
จะมาก่อน บ่ หุงข้าวเจ้าเลยเด้อ
ฮะ บอกก็
เออซอกหมอเลย
มานำกัน
Cho đi nhung nhung ngạ nhung rồi đâu đi nhung rồi
ได้ละสิได้จักโตเลย
Không không.
สองโต เราปลาขมุมบ่แม่นเนาะ
ปลา
Lâu cho
ฮะ
lâu
แล้วก็ปลอ อะโลยกัน จันปลอ
ไอ้อันย่างมือบ้านเนี่ยบ่ถือพยางอย่างไอ้ย่างกว่าคือสิคักเนาะเฮาก็บ่ถือพยางแต่สิคัก
อยากกลับตอนตอนมืดหรือไม่จ๊ะ อะไรจะเดา
Bố nhưng tôi đào
ให้แล้วกันอาจารย์เดา
mỗi mỗi đào
เจ็บท้องเจ้าขึ้นบ่
ít thôi
<laughs> ทีมงานเฮาพุ่นเจ็บท้อง ต้องต้มน้ำกินได้บัดนี้ได้ ที่กินน้ำดิบบัดนี้ได้
ลงเนื้อหา
อืม หมอที่ซองเลยน้องของเขานี่
แล้ว
สุกอยู่บ่สวดไปสวดมัน มากระลามเขา
โอ้
เอาโลด
ชัมบม
โตกับพ่อแล้ว เอาได้ ดอก
Bạn mình là cái đâu kia cái băng luôn đó
บางตกเสียเออ
นี่ก็ได้ เอามาให้เขาจะโบกเนา เลย โอ้เจ็บท้อง มียาท้องมา
Làm thừa chi thừa
อ่าสิเอา
โอ้ให้คนโลด
rồi
อ่า นี่เป็ดเลยพง
เช่าเลยนะ
này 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 rồi này nào phan
อย่าเฮ็ดบ่ได้พ่อดีเลยนะ
nào
น้อยหนึงก็บ่ได้อะนะ
Tiếp theo mà rồi
à này เอ๊ะมายังต่อ
เอาแกงปลานะแล้วก็ตีงน้ำมันเลยโอ้ โอ้ หมอเห็นเลยเจ้า
นะ
ได้คอยป้าตัว
แล้วประธานเนี่ย นี่นี่นี่
ป้าตัวติดใจจอกเจ้าเนาะ
อ่า
คือบ่ถือจอกมาแต่เฮือนมันบ่ธรรมชาติเนาะ
บ่บ่ธรรมชาติตัวนี้ธรรมชาติเด้ตัวนี้เด้ธรรมชาติคักเด้ตัวนี้เนี่ย
เออเห็นแล้วแหละ ได้เพิ่นรับเลย
รับแล้ว
โอ้เจ็บท้อง อืม โอ้น้องเอ้านี่น่ะมอยหน้ามานำเนาะ เออที่โท
แกมือแกมือ
แกมือ โอ้เจ็บท้อง
เก็บทอง
แล้ววันนี้ยากบ่ถือมาผ่าพอเนาะเห็นแล้วนะฉัน คำผมมีพยางขึ้นเป็นเรื่อง ลังลาม เขาคนที่จำได้นี่ ระวังเด้ออยู่ในปุดเด้อนี่ พอเนาะพอเนาะ โอ้ย โอ้ หยอดเลยคนนะ โอ้ ใหญ่แท้ยากนี่ แล้วปิดปลาเลย ลงมาลงมาลงมา
อะไรเนาะ
ลงมาสิ
กินไม่ใช่หรอ
เออ
ยุงเลย โอ้ยุงลายโอ้ มันเตะ
เอา
นั่นแหละเราอะไรอยู่
ถอดลงเลยบ่เดี๋ยวแต่กระถอกได้
อ๋อ
อยากไว้เลย แกงเอาเนาะ
เออ แกเอาแล้ว
ปลามีตัวใหญ่ๆเนาะ
ตักไป
ผมมีเลือปลาหน่อย
ก็
ไป น้อง ไป
โอ้ยค่อยๆนะฮะ
ถอดเลยถอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นป้าโตวาย อืม
อืม
มีมนตรี แล้วทองบริจำเจ้าชินเจ้าทานบ่
อืม
เห็นบ่บ่วงโอ้
ดีไหมฮะ
เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ำสิบวงเลย
โอ้
เยอะ
ฮักปะเนี่ย
บ่วง
อืม
กินน้ำลูกน้ำลานเด้อ
ถ้าซื้อยากไม่บวงเนี่ยเห็นบ่
อืม
เลือดบวงเนี่ย
บอกคักหน่อยหนึง
ใช้บวงอันหนึ่งคือว่ามีบวงยาวๆอันหนึ่งนะ
เพื่อนดอก น้อง
ยังได้บวงยาวๆอันหนึ่งได้
จักจักใช่
โมนี่นะ
เออบวงยาวๆ โอ้ลืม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 
ไอ้มันถือบ่วงมันบ่ถือนะ จำได้ว่าเจ้าเจ้าที่เจ้าทาน
โอ้
อ่า น้อยพอแล้วนี่
อีกเนาะ อ้าวเจ้าเทียนเจ้าทานนางน้อยเท่านี้เจ้าปลาเจ้าเขากินแบบเก่าแล้วโซให้มันเลย อืม นั่งกินอยู่บนกระคักโล
จ้าบื้อแบบนี้
ฟังจบ โอ้คนในเมืองเขาป่าเนี่ยคักเฮือนเนาะเนาะ
ครับเออ นี่ละเนี่ยอ่าลายยางเลยเนี่ย
ใส่ได้ละอะไรอย่าง
อ่า
เออ
อืม
บวงยาวๆอันหนึ่งนะ
มันบินนะพี่เจ้า
หืม
นี่ เบิ้ลเหรอตั้งตั้งโต๊ะตั้งแหละเลยดัก
เออ
อ่า อืม
อืม
กินได้กินได้
รถมือจับแล้วยังไรนะ
โอ้วิธี นั่นได้ถ้วยด้วยดอก
หืม
ถ้วยได้
น่ะเอาเจียวใช่ไหม
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
เจียวใช่ไหมก็ใช่ตัวนี้
อืม
อืม
เออ
อืม
อันนี้นะดอก
อืม
ง่ายกว่านะ แล้วก็ นี่
อืม
ได้ก็กินกับมะเขือนะ
อืมโอ้ยมือจับแล้วบ่ถนัด กินข้าวเช้าพี่น้องบ่ได้บ่กินเปียงปลากับลามปลามาว่ากันเนาะ
อืม น้องครับ
มาเด้อ
อืม โอ้ยมือจับบ่ถนัด
อืม
โอ้บวงตัวนั้นนะยาวๆนะ
อืมปังหัง
นี่ยุ่ม
นี่แถวทง โอ้ โอ้อืม
ครับนี่มาดอก
อืม อืม
เอาแบบนี้นะ นี่นะกันเนี่ย นี่เนาะตักโอ้ย นี่เห็น
แล้วแต่เธอ
พักบวงเอาไว้นี่
อืมแกะเลยเนี่ย
อืม
แกะชนิดเลย
แม่แม่เอาชุดนี้เลยนี่
อืม
นี่นะ
เยี่ยม
นี่เห็น
อืม
บวงนี่ครับปะไว้นี่เห็น อืม เด้อ
เปิดเลยอืมเปิดชนิดเลย
โอ้กินผักกันนี่
บ้านนอกเข้าตัวเมืองอ่ะนี่ครับว่า
แกะลง
<laughs> ตัวเมืองเข้าบ้านนอก
ต้องลมตัว
เนาะว้ามันเออ
อืม
อืม
ใหญ่
อืม อืมลองเอาโลดอืม
ได้มากก็กินมาว่ากัน
อืม มักจะไปเอาจากนั้นเนาะ
อืม
อืม
อืม ครับครับครับ อืม
อืมก็ นั่นแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวไปยักเอามา
คักมองเนาะ
อืม
ครับ
ยังจะชดลองดูชดได้บ้างเนาะ
ได้แล้ว
อืม
โอ้ มาเด้อ
หยอดเนาะ
วิธีชาวบ้าน
ปลาแบบธรรมชาติไปปลาเนาะ
ครับ ปลาธรรมชาติ หักแล้ว
ผมเจ้าสามคนทั้งน้ำเองมันนี่
อืม
คอยทั้งบกกูเดียวคอยยาคอย
ทางน้ำ
ขออยู่นี่
อืมเจ้าเฮ็ดเป็นบ่
อืม
อืม
นี่
เฮ็ดตูบเนาะ
อืม เอาสิลุยเอง
อืม
ไปดอก
อืม
คือขนาดลุยเอง
อืม อืม
อ๋อแล้วก็มา
อ๋อ โอ้ หวาน กินสุดยอดอืม ตอนมันเนาะ
น้ำเนี่ยอ๋ออยู่ป่าครับ
อืม
อ่า ได้ข่าวเจ้าชุดหรือเปล่า
กำลังกำลัง ซุป
แกงปลาใส่วายสุดยอดว่ะ
ยอดแล้ว มาคักเลยวาย อืม
เลยปลาคนละโตเลย
อืม
จับรถ
อืม
สวยสองอย่างดอก
นั่นแปดโมงเก้าโมง
ประโมง ประโมง
กินดินทรายบ่กินเพิ่นว่าเนาะกินดินทรายได้เด้
ดินชาย
เออมาสิกินเองดอก
ดินชายเรื่อง
อืม
อืม เอาได้เลย
แบบ
อืม นี่น้ำยังลายอยู่เดียวไหนไหนไหนจะเผาได้
อืม
กินละเอียมได้ อืม
ตัวนี้สุกเลย ตัวน้อยเอาปะ
เดี๋ยวแต่
ให้มันเย็นบุ้นแค่ เย็นมันก็แค่
เอาเราเฮ็ดได้เฮ็ดได้
กินกิน
คักเนาะ
อืม
อืม
คักเนาะ
ครับแซ่บมาเด้อมากินข้าวนำกัน
ขึ้นเขาอยู่ป่า
กินข้าวอยู่ป่าเนี่ยมาเด้อ
เอาอันนี้ข้าวล่ามอีก
พามึงดู
ฮะถ้ามันเย็นๆน่ะกินแซ่บ
เต็ม
โอ้ฮอดและขากเนาะ
ฮะ
เต็มมัน
อือ
เอ้ย
ยังน้ำ
บ่นะมันเคยก็ได้ดอก
ยังน้ำนะ
มาเนี่ยคือว่า
ยังก็เดา
อันตัวเต็มเลย
เย็นเหรอ
โอ้
นั่งก็เดา
ครับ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 
เดี๋ยวกระดาษอยู่เต็มเขาเขาเขาได้สะอาดอัง
สุดยอดเนาะ
ถึงว่า
นี่ป้ากับสี่คนหาโต้ครับพี่
นึกว่าเขาเอามาแฉลบดาว
เนาะ สี่คนหาโต้
เพื่อนแน่น
อืมน้ำมันคักน้ำก็น้ำต้มน้ำเขาก็ต้มแล้วพอบ่ต้มบ่ได้เจ็บท้องกินน้ำหอมต้องกินน้ำดิบ
กินแบบต้มแบบแกงกินแบบปิ้ง
ไม่อันละกระจิตได้เลย
อยู่ป่าบ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วแล้วก็พักผ่อนแบบนี้แหละบ่มีหยังดอกหาได้ก็ได้กินหาบ่ได้ก็บ่ได้กินอยู่ป่านะแต่น้อยทีมงานเฮาสามคนอยู่ทางน้ำเฮาสิขึ้นทางบกลองเบิ่ง
บ่หลายบ่ได้กิน
หมอคันน้ำคนบ่โตน้ำบ่มากนี่คักได้ว่าแต่นี่คนมาหากินบ่ฮอดเด้อแต่ชื่อได้เวลาเขาใส่ไว้ก็ยังหลายเติบพุ่นแหละ
ซื้อก็
อืม
ได้ละ
เอาพี่น้องวันนี้ทีมงานเฮาสองคนก็ไปย้ายหม้องไว้เลยส่วนนายพรานเฮาผู้หนึงก็เผาบอนเพราะเฮาอยู่ติดเขตชายแดนลาวเวียดนามนี่ญาติว่าเวียดมันมาเอาเครื่องไปยากก็เลยผู้หนึงเผาบอนเฮาน้อยหนึงพักผ่อนน้อยหนึงเฮาสิเลาะขึ้นเทิงแบบเก่าแล้วหาหาอยู่หากินคือเก่าเลยพี่น้องลองเบิ่งว่าสิได้หยังสิขึ้นเทิงใกล้เติบจะไปเขตเวียดนามพุ่นละ